ก็สวัสดีครับวันนี้ น้องเขามาเพื่อ ตรวจปัสสาวะนะครับก็คือน้องที่อยู่ในโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ and Harm Reduction ของหมู่บ้านเขาชะโอยนะครับ แล้วก็ วันนี้เห็นเขาหยุดงานนะครับก็เลยขออนุญาตตรวจปัสสาวะหน่อย นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ปัสสาวะมีสารเสพติดหรือไม่ อ้าว วันนี้มาตรวจฉี่กับผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วได้เสพยามาเปล่า
ไม่ได้เสพครับ
ไม่ได้เสพเนาะไม่ได้เสพมานานยัง
ก็ตั้งแต่ร่วมโครงการ
กับผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ครับผม
อันนี้คือฉี่แล้วนะปัสสาวะนะ เดี๋ยวพี่ก็ดูหน่อยนะ โอเค เราก็มาหยดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูสักแป๊บหนึ่ง แล้วเวลาไม่ได้ดูดเป็นไงมั่ง
ก็ดีครับ
ดีแล้วแล้วก็ทำงานได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะอารมณ์ไม่ฉุนเฉียว
ไม่ครับ
เออ
ปกติดีครับ
เออโอเค เดี๋ยวรอผลแป๊บหนึ่งนะ วิดีโอไม่ขาดตอน นะครับอันนี้เป็นผู้เข้าร่วมโครงการ บำบัดยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนนะครับ ที่ผมไม่บอกชื่อเพราะเป็นความลับนะครับเป็นที่รู้กันว่า ในโครงการ ซี บี จี เอ็กซ์ ก็คือ ชื่อจะต้องไม่บอก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคขึ้นสองขีด ก็ดูจากผลแล้วนะครับขึ้นสองขีด เท่ากับว่าไม่พบสารเสพติดนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ และน้องยังยืนยันนะครับว่าการไม่ได้ใช้ยาเสพติดก็ยังสามารถ ใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับทำงานได้ แล้วก็ อารมณ์ไม่ได้ฉุนเฉียวเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้เสพยาเสพติดนะครับ ก็นี่แหละฮะง่ายๆครับ ซี บี จี เอ็กซ์ and Harm Reduction นะครับ Community Based Treatment and Care and Harm Reduction นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่มีเสน่ห์มากนะครับในการที่จะทำในหมู่บ้านชุมชน เพราะว่า เราไม่ได้ทำมาจากการบังคับหรือว่าข่มขืนใจนะครับทุกคนสมัครใจนะครับส่วนใหญ่คนที่สมัครใจก็คือ คิดว่าน่าจะเลิกได้แล้วก็เลิกได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็การทำ ศูนย์บำบัดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนนะครับ จะช่วยให้หมู่บ้านชุมชนนั้นๆนะครับ ปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับไม่ใช่ปลอดยาเสพติดแต่ปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับก็ที่ผมเน้นย้ำนะครับว่า ปลอดภัยจากยาเสพติดไม่ได้ปลอดยาเสพติดนะครับเพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าไม่มีหมู่บ้านไหน ปลอดยาเสพติด หรือหมู่บ้านไหนที่เป็นหมู่บ้านสีขาวนะครับ ทุกหมู่บ้านมียาเสพติดนะครับแต่เราจะทำยังไงให้ หมู่บ้านนั้นๆชุมหรือว่าชุมชนเราเนี่ยปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับ ซี บี ที เอ็กซ์ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทำให้เกิดการเข้าถึง ในการรักษาในการช่วยเหลือในการดูแลให้คนเลิกยาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ซี บี ที เอ็กซ์ แอนด์ Harm Reduction บ้านเขาชะโอยครับ